ตามมากินร้านบะหมี่ที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียล ร้านบะหมี่ก้วงอยุธยา มีของกินหลายอย่างเลยครับ ทั้งบะหมี่หมูแดงหมูกรอบแล้วก็เป็ดย่าง ร้านจะตกแต่งสไตล์จีน ย้อนไปประมาณสัก 50-60 ปีที่แล้ว ลูกค้าเข้ากันเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ารอไม่นาน โอเลี้ยงรสชาติที่ผมชอบเลย รสเข้มข้นออกเปรี้ยวนิดๆ หวานกำลังดี ส่วนเก๊กฮวยจะเหมือนในร้านขายยาสมัยก่อน ชามนี้เป็นเย็นตาโฟทรงเครื่อง เครื่องให้มาแบบแน่นๆเลยครับ มีทั้งลูกชิ้นกุ้ง หูกล้วย แล้วก็เกี๊ยวปลา มีทั้งเห็ดหูหนูขาวแล้วก็แมงกะพรุนด้วยครับ น้ำซุปกลิ่นหอมเต้าหู้ยี้มาก่อนเลย รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มกลมกล่อม แค่เติมพริกแค่นั้นแหละครับ อย่างอื่นไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว ใครที่เป็นสายเย็นตาโฟแนะนำเลยครับ ส่วนชามนี้เป็นบะหมี่รวมปู signature เขาให้เนื้อปูมาเยอะเหมือนกันนะครับ และก็จะมีหมูแดงหมูกรอบ แล้วก็ลูกชิ้นปลา แล้วก็หือกล้วยครับ บะหมี่ของที่นี่เขาจะเป็นแบบเส้นกลมใหญ่ ดูแปลกตาดีครับ ไม่เหมือนใคร ตัวเส้นจะมีความเหนียวนุ่มเด้ง ผมชอบเลยครับแบบนี้ หมูแดงจะมีกลิ่นหอมและมีความหวานนิดๆ เนื้อปูก็มาชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ถ้าใครมาร้านนี้เป็นครั้งแรก สั่งชามนี้ไปเลยครับ จบๆ เขาเสิร์ฟน้ำซุปมาเป็นเล้งชิ้นเล็กๆให้ด้วยนะครับ แต่ผมชอบในตัวเส้นบะหมี่ของเขาจนต้องเบิ้ลอีกชามนึงครับ ชามนี้เป็นบะหมี่แห้งหมูแดง และชามนี้เนี่ยราคา 50 บาทครับทุกคน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร้านนี้ถึงเป็นกระแส รสชาติอร่อยและราคาไม่แพง แนะนำเลยครับ ร้านบะหมี่ก้วงสาขา 2 อยู่บนถนนนเรศวร เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งตอนเย็น